วันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งเป็นผู้ชายหน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยนะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นน้องอาจารย์แหละ มาสอบถามในเรื่องราวของการเปลี่ยนเบอร์ แล้วก็การออกแบบเบอร์ใหม่นะ ตัวเบอร์เขาเป็นกลุ่มเลข 638 นะคะ 638 นี่อย่างที่เรารู้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีเซ็ก a อ p ีลดึงดูดเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าในการดึงดูดเนี่ยมันจะเป็นการดึงดูดที่มีโอกาสที่จะผิดศีลผิดธรรมได้ หรือว่าเป็นขวัญใจผัวชาวบ้าน หรือเป็นขวัญใจเมียชาวบ้านนึกออกไหมคะ 6336 เป็นเลขทางเพศที่เหมือนกับว่าเพศตรงข้ามเห็นแล้วรู้สึกว่าเรามีแรงดึงดูด ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างดี แล้วมีเลข 8 มาประกบอีกเลข 8 เนี่ยจะเป็นเลขที่ถ้าเป็นนัยยะเสียๆจะเป็นในมุมของความลุ่มหลงมัวเมา อาจจะหมายถึงกลุ่ม 638 เนี่ยเป็นความลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องราวของเพศอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็คนที่ใช้ 638 เนี่ยบางทีมันจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือว่าบางทีไม่สามารถที่จะหักห้ามใจให้ตัวเองหยุดการผิดศีลผิดธรรมได้นะคะ จริงๆเราเป็นขวัญใจช่างภาพดีกว่าเป็นขวัญใจผัวชาวบ้านหรือขวัญใจเมียชาวบ้านนึกออกไหม แล้วก็เลขที่เป็นประเด็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสผิดศีลผิดธรรมอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวก 238 นะคะ 2363 ก็จะเป็นนัยยะที่เกี่ยวกับความรักเหมือนกัน 2 ก็เป็นเรื่องราวของความรักด้วยบางมุมทางโหราศาสตร์ 6 ก็เป็นในเรื่องราวของความรักด้วยในเชิงโหราศาสตร์ พอมาอยู่ติดกับ 8 มันหมายถึงความรักที่ลุ่มหลงมัวเมาหรือโงหัวไม่ขึ้นในเรื่องราวของความรักหรือว่าหมกมุ่นอยู่ในเรื่องราวของโลกีกิเลสหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับลักๆใคร่ๆเรื่องใต้สะดืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครใช้ 638 หรือว่า 238 อยู่เป็นไปได้ให้เลิกใช้นะ